5 อันดับสถานที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด
อันดับที่ 1 เชอร์โนบิล เมืองพิเพียรประเทศยูเครน ได้เกิดการระเบิดโรงงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ รุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก ผลจากการระเบิดทำให้เกิดกัมมันตภาพรังสีพวยพุ่งสู่บรรยากาศ ทำให้ประชากรมากกว่า 336,000 คนอพยพออกจากพื้นที่และมีผู้เสียชีวิต 4,000 คน อันดับที่ 2 หอคอยแห่งลอนดอน ประเทศอังกฤษ พระราชวังหลวงและป้อมปราการขึ้นชื่อว่าสถานที่ที่ผีดุที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หอคอยแห่งลอนดอนเคยใช้เป็นป้อมขังนักโทษที่มียศศักดิ์สูง และยังเป็นที่ประหารชีวิตอีกด้วย วิญญาณที่เล่าขานกันมาที่หอคอยแห่งลอนดอน คือวิญญาณพระนางแอนโบลิน มเหสีองค์ที่สองในพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ว่ากันว่าตอนประหารพระนาง เพชฌฆาตยกพระเศียรขึ้นชู พระเนตรของพระนางยังคงลืมอยู่ บ่อยครั้งที่มีคนพบเห็นและเจอเหตุการณ์แปลกๆ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงลากโซ่ตรวน เสียงกรีดร้อง และเห็นหญิงสวมผ้าคลุมหิ้วศีรษะไว้ในมือจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 3 เมืองนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา เป็นเมืองสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสอันโดดเด่น และยังขึ้นชื่อที่สุดในอเมริกาเรื่องผีดุ เรื่องเล่าและสิ่งประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวในสารพัดรูปแบบและการตายของคนจำนวนมาก แต่ผีที่หลายคนรู้จักคือ มารีลาโว ผู้นำลัทธิวูดูและลูกสาว ได้รับความศรัทธาอย่างแรงกล้าของที่นี่ ส่วนสถานที่แห่งผีดุของที่นี่คือ บ้านหรูหราซึ่งเป็นสมบัติตกทอดของเดลฟินลอรี่ชาวอเมริกันชั้นสูง ว่ากันว่าเธอทรมาน ทำให้พิการและฆ่าทาสตายกว่า100ศพ มีทั้งถูกล่ามโซ่ทำให้เสียโฉม ตัดแขน ตัดขา ถูกเย็บปาก และให้อดอาหารตาย ที่แน่ๆคฤหาสน์ดังกล่าวได้มีหลายคนพบเห็นในตัวบ้าน เช่น วิญญาณหลอนพร้อมเสียงกรีดร้องและเสียงแส้ตีเป็นระยะระยะ อันดับที่ 4 ฮาชิมะ เกาะร้าง ประเทศญี่ปุ่น เกาะฮาชิมะเป็นเกาะกลางทะเลที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว และติดอันดับต้นๆของโลก1 ใน 5 เกาะที่หลอนที่สุดในโลก กองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์แรงงานชาวจีนและเกาหลีใต้ที่เป็นจำเลยช่วงสงครามมาทำงานในเหมืองถ่านหิน เกาะแห่งนี้เป็นเหมือนกับสถานที่คุมขังนักโทษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจุบันเกาะฮาชิมะได้กลายเป็นสถานที่รกร้าง ปราศจากสิ่งมีชีวิตไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้ และยังถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่อง ในระหว่างถ่ายทำจะพบว่ามีสิ่งผิดปกติอยู่ตลอดเวลา เหตุการณ์ที่ผวาที่สุดในกองถ่าย จนทำให้กองต้องหยุดพักเป็นอาทิตย์คือ ชิอากิ คุริยาม่า นักแสดงสาวถูกบางสิ่งบางอย่างครอบงำเธอ หลังจากที่วิญญาณนั้นออกจากร่าง เธอบอกว่าสถานที่แห่งนี้มีดวงวิญญาณที่มีความอาฆาตแค้นอยู่มาก เพราะสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ของพวกเขา อันดับที่ 5 เมืองออราดูชูแกน ประเทศฝรั่งเศส เมืองร้างแห่งนี้โดนทำลายโดยกองทัพของเยอรมนีในปีคริสตศักราช 1944 มีชาวบ้านถูกสังหารหมู่อย่างโหดเหี้ยมถึง 642 ศพ นายทหารเยอรมนีผู้หนึ่งเปิดเผยว่า เด็กๆและผู้หญิงถูกต้อนเข้าไปในโบสถ์ราวกับฝูงแกะถูกเผาทั้งเป็น ส่วนผู้ชายก็ถูกทรมานด้วยการยิงที่ขาให้ตายช้าๆในโรงนา ปัจจุบันที่นี่ยังคงเป็นเมืองร้างและขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนจนไม่มีใครกล้าเข้ามา ก็จบไปแล้วสำหรับ 5 อันดับสถานที่น่าสะพรึงกลัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ